เอาแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับทุกคนจากกากไปเทพนะทุกคนเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go มาทุกคนตอนนี้เราก็เป็นตัวกากๆอะไรเนี่ยเลเวลเท่าไหร่โอ้เลเวลแปดสิบเจ็ดทำไมกูเลเวลน้อยจังเลยอ่ะ <laughs> เราจะทำสำเร็จหรือเปล่าทุกคนสำหรับคอนทงคอนเทนต์นี้นะครับทุกคนเออแล้วกูมาฟาร์มอะไรที่เกาะแรกเออไม่ใช่เกาะแรกนี่ทุกคนเกาะแรกมันฟาร์มไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวอ่าไปตรงเกาะไหนวะ ปึ๊บสามารถเราสามารถกดตัวนี้เพื่อดูแผนที่ได้นะทุกคนว่าเราควรไปฟาร์มตรงเกาะไหนนะทุกคนเดี๋ยวจะลองซื้อเรือดูนะทุกคน เรือมันอืมอะไรวะเนี่ย What the fuck อะไรวะเนี่ย โอ้โหกูบินไปดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวขอบินไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
Two seconds later.
มาทุกคนเราก็มาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราขอ save ก่อนนะปึ๊บ What the fuck เราเจอคนมาสุ่มผลนะครับทุกคนว้าวเยสเคผลบูดด้าว่ะในมือเขามีผลบูดดงบูดด้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากทำหัวหายอยู่นี่ต้องทำไงอะอะไรอะเยสมีคนสุ่มผลมีแต่คนเทพเทพโหดๆตึงๆทั้งนั้นดูจากดงจากดาบแล้วนะครับท่านผู้ชมเชดเค โหเราอย่าไปสนใจนะทุกคนเรามาฟาร์มของเรากันต่อเลยนะครับทุกคนเพื่อให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับอ่าไหนวะพี่ควรไปใส่ตัวไหนดี นี่ใส่สองตัวนี้นะครับทุกคนมันมันมันไม่ได้อยู่อ่าจุดเดียวกันน่ะมันคือมันมันยากนะหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ ปึ๊บแล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอมันเกิดนะทุกคนเราต้องฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มาทุกคนตอนนี้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าอ่า <laughs> ยังไงอะ <laughs> เพราะว่าไอ้ไอ้ตรงไอ้เนี่ยแผนที่ตรงบอกตรงฟาร์มทุกคนมันชี้ไปตรงเกาะนั้นเอาหายเอา what อันนี้นี่ไงครับทุกคนมันชี้ไปตรงเกาะนั้นนะทุกคนก่อนอื่นที่จะไปนะทุกคนขอมาสุ่มผลก่อนละกันโอ้ตัวไรนะโอ้ พญานาคบินได้โอ้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองสุ่มผลอ่ะตอนนี้พี่มี แอล พี เท่าไหร่อ่ะสี่เองเหรอเดี๋ยวสุ่มได้สักสี่ผลละกันอันนี้คือระบบสุ่มผลแบบใหม่นะครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเฮ้ยผลยีราฟ เฮ้ยได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองสุ่มใหม่เผื่อมังกรมังกรออกอะไรเงี้ยเฮ้ยสุ่มครั้งแรกก็จะดวงดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ผลฟองสบู่ What ทำไมนิกะกูเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวอ่ามาลองเรือใหม่แล้วกันทุกคนมันมีเรืออะไรบ้างวะสองพันลำใหญ่ปะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ทุกคนใหญ่อยู่สองพันเนี่ยอ๋อบังคับง่ายอยู่ทุกคนคือบังคับง่ายจริงนะทุกคน มาทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเกาะอันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเออพี่เหมือนพี่จำได้นะว่าเกาะนี้มีคนขายฮาคงฮาคิอยู่นี่ไงครับตรงนี้ไงไม่รู้นะว่ามันใช้กี่บาทนะทุกคนพี่ลืมแล้วเอ้ยสามแสนนี่ไงซื้อไปเลยแล้วก็กดตัว J นะทุกคน ได้สีอะไรโอ้สีเขียวอ๋อไม่สวยว่ะไม่สวยอะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยสวยเอ้ยอะไรอะข้างบนอะฮาคิพี่ไม่ค่อยสวยเลยเลยนะครับทุกคนอันนี้บีเซนโตอุ้ยสามล้านโคตรแพงมีอะไรอีกมาบนเกาะเนี่ยมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่มั้ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอาหาตรงทรงตรง save ก่อน save ก็จะอยู่จุดนี้ทุกคน โอ้โห แล้วก็ตรงฟาร์มก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคนตุ๊บ นั่นไง เราตีตีเอามารวมกันเนี่ย ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ยัด skill ใส่นี่ไงทุกคนฟาร์มง่ายนะฟาร์มง่ายนะครับทุกคน
Two seconds later.
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มจนถึงเลเวลห้าร้อยกว่าๆแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็คือแบบเทพอะไรเงี้ยแล้วก็ทางด้านผลพิษพี่ก็ใช้ได้ทุกสกง skill แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเราจะมาลองใช้ดูนะทุกคนว่ามันจะมีทางด้าน skill อะไรบ้างนะครับทุกคนของผลพิษเฮ้ยเหมือนกูมารีวิวในคลิปนี้คลิปเดียวเลย <laughs> มาทุกคนมารีวิว skill แรกนะทุกคนมาลองใช้ skill แรกนะครับ skill แรกก็จะเป็นอ่าการพ่นพิษออกไปนะทุกคนเนี่ยปึ๊บนี่ครับทุกคนก็จะถามว่าแรงไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> อ่าผลพี่แรงหรือไอพี่อัพเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าพี่อัพดีฟุตอ่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่สองนะครับทุกคนจะเป็นทางด้าน skill X นะครับทุกคน X ก็จะเป็นทางด้านอ่า ไอหมอกพิษอ่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเวลาศัตรูเข้าใกล้เรามันก็จะติดพิษนะครับทุกคนแล้วก็ damage โคตรแรงเลยนะทุกคนเป็น skill ฟาร์มที่โคตรดีนะครับทุกคนมาทุกคนมาอ่าดู skill ที่สามเลยนะทุกคน skill ที่สามเหมือนเป็นทางด้าน skill เดินทงเดินทางเลยนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านอ่าไอยังไงวะเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะทุกคนเนี่ยสมมุติได้พี่ใช้แล้วพี่หันเมาส์ไปแบบนี้ปุ๊บนี่ครับทุกคนก็จะเป็นด้าน skill แบบนี้นะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยโอ้บอสไคโดเกิดท่านผู้ชมบอสไคโดเกิดเอาไงดีอ่ะเชีย เดี๋ยวขอรีบรีวิวดีกว่าเลยเออหรือขอรีบรีวิวเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่สามเออ skill ที่สี่นะทุกคนทางด้าน skill V นะครับทุกคน skill V ก็จะเป็น skill ยังไงวะเนี่ยเวลากดใช้เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ออกมาตีแทนนะทุกคนโอ้ยสำหรับตีบงตีบอสนะทุกคนโคตรดีเลยนะทุกคนดีจริงๆนะครับทุกคน แล้วก็ทางด้าน skill อ่ะที่ห้าทุกคนจะเป็นด้าน skill B นะทุกคน skill อ่ะแปลงร่างนะครับทุกคนตูมแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับก็จะร่างใหญ่แบบนี้โคตรเท่เท่จริงๆนะครับทุกคนเท่เวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านพวก skill ก็จะเปลี่ยนนะทุกคนมันสามารถมันไม่สามารถกระโดดได้นะทุกคนทางด้านพวก skill อะไรก็จะเปลี่ยนนะทุกคนทางด้าน skill X จากปล่อยอ่ะอันเล็กๆใช่ไหมหยดพิษอะไรอ่ะมันก็จะแบบใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มี damage นะเวลาเราเดินผ่านมอน แล้วสามารถกดตีได้นะทุกคนเนี่ยเวลาแปลงร่างนะทุกคนคือโคตรโกงเลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ย ตูมคือโกงจริงนะทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่สองอ่า skill ที่สองจากเป็นหมอกพิษใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นแบบนี้ทุกคนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนพิษก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนแล้วแล้วก็ทางด้าน skill ที่สามเป็นทางด้าน skill เดินทางใช่ไหมพอเราใช้นะทุกคนมันก็จะตูมไกลขึ้นไม่รู้นะว่าไกลขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill V ทุกคน skill ที่สี่นะมันสามารถใช้ได้แค่สี่ skill นะทุกคน skill ที่สี่ก็จะเป็นทางด้าน skill อ่าหมอกพิษนะทุกคนเนี่ย แบบนี้เลยทุกคนเนี่ย คือโคตรโกงเลยนะทุกคนมันโกงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ามันโกงหรือเปล่าเออช่างเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวขอไปตีบอสไคโดไปนึงชวนชวนไอ้คนในเซิร์ฟไปตีก่อนนะครับทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่อ่าขึ้นมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวขอปิด พี วี พี ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมันโดนนะทุกคน <laughs> เจ้ยคือแบบมีแต่คนแบบโหดๆตึงๆอ่ะพี่กลัวแบบโดนลูกหลงนะทุกคน ยังไงพี่ปิด พี วี พี ที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะตูมแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตูมแบบนี้นะครับทุกคน โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เอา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 กูโดนครั้งเดียวเองเหรอ มาครับทุกคนในเมื่อบอสอะไรมันไม่เกิดซักอย่างซักตัวนะครับท่านผู้ชม <gasps> คือพี่แบบโคตรท้อเลยครับทุกคน หยอกหยอกครับคือบอสมันไม่เกิดอะไรเลยทุกคนมันมันไม่เกิดไม่ใช่มันไม่อะไรนะมันไม่เกิดอะไรเลยกูรอตั้งนานพี่รอทั้งอ่าเจ้าลงเจ้าเลรอทั้งเต่ารอทั้งเอเนลคือมันไม่เกิดนะทุกคนมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลงกับไออารองนี่แหละ <laughs> จะมาลงกับเจ้าอ๋อในเมื่อนี้ก็เปิดแปลงร่างเออ <laughs> ยังเหมือนปัญญาอ่อนเนี่ย มาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลงกับมันนะทุกคนมันจะไหวหรือเปล่าน่าจะไหวแหละดูจากทรง ไหวอะไรวะไหวอะไรไหวอะไรไหวอะไร ไหวอะไร ไหวไหวเหรอไหวใครบอกว่าไหวกูไม่ไหว เชี่ยโหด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 เป็นหนึ่งนะทุกคนหนึ่งหนึ่ง อุ้ยมันโหดมันโหดมันโหดอุ้ยโหดจริงโหดจริง เฮ้ยอ่าเชีย คือมันโคตรโหดท่านผู้ชมโอ้ยทุกคน
Two seconds later.
มาทุกคนมาแก้ตัวใหม่นะทุกคน <laughs> เฉยเมื่อกี้กูตายได้ไงวะโอ้ไม่น่าติดลงติดเล่นเลยมามาสามสองหนึ่งตึ๊บเออแบบนี้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะไหวกับพี่หรือเปล่าหมายหมายถึงพี่อ่ะจะไหวกับมันหรือเปล่า อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงแล้วก็อันนี้ไปนะครับทุกคนแล้วก็นี่มันจะอะไรมันจะอะไรนักหนา มันจะอะไรนักหนาครับมันจะอะไรนักหนา เฮ้ย เออจะตายตายตายอย่าบอกนะจะตาย เอออย่าบอกนะจะตายหนีหนีก่อนหนีก่อนเออ เอาหาย มันอยู่ไหนนี่ไง เป็นยังไง เป็นยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนีจะตายจะตายไม่ได้จะตายไม่ได้จะตายไม่ได้ จะตายไม่ได้โอ้ยเชี่ยเกือบตายเชี่ยอีกนิดเดียว <laughs> เชี่ยคือนิดเดียวกูจะตาย อ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงแล้วก็หนีหนีหนีสิครับ ปล่อยให้ตัวนี้ค่ะ เชี่ยฉลาดว่ะ ในที่สุดเราก็ได้อะไรมามันได้ปะ หรือไม่ได้วะได้อะไรวะ อ่า ได้อะไรวะ เหมือนเห็นอะไรไม่รู้ ได้ไม่ได้อะไรนะทุกคน เออช่างกันเถอะครับทุกคนไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> แต่ที่หลักๆคือ ไม่มีไม่ได้ <laughs> โอ้โหขนาดบอสกว่าพี่จะไปใส่กับบอสตัวอื่นอย่างเช่นเอนงเอเนลเชี่ย คือพี่ยังเก่งไม่พอนะครับทุกคนต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนสำหรับคอนเทนต์จากกากไปเทพนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าสำหรับพี่พี่คิดว่าสำเร็จอยู่นะทุกคน <laughs> จากกากไปเทพไม่ใช่ละจากกากไปกาก <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมานิดนึงนะทุกคนก็ถือว่าแบบพอได้แหละครับทุกคนเออก็ถือว่าแบบเทพอยู่นะครับเทพในระดับหนึ่งระดับหนึ่งอยู่นะครับทุกคนเอาแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย